สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของขั้นตอนการจัดสวนนะคะ ขั้นตอนการจัดสวน ขั้นตอนแรกนักเรียนก็ต้องมีการเตรียมพื้นที่ที่เป็นการปรับพื้นที่ก่อนที่จะจัดสวนนะคะ ให้เรียบโล่งไว้ก่อน ให้เหลือแต่สิ่งที่ทำไมคะ จะใช้ประโยชน์ได้ในภายหลังเช่น ต้นไม้ใหญ่ๆ หินหรือเนินดินที่มีอยู่เดิม การปรับพื้นที่ทำได้โดยให้นักเรียนนะคะ รดน้ำพื้นดินจนเปียก แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งขนาดใหญ่นะคะ บดให้เรียบ หรือถ้าบริเวณใดยุบเป็นบ่อ ก็ให้นักเรียนทำไมคะ เติมดินลงไป แล้วก็ปรับดินให้ลาดเอียง เป็นทางระบายน้ำ แล้วก็ต้องให้ลาดเอียงออกจากตัวอาคารด้วย แล้วก็ควรเก็บเศษวัสดุก้อนหิน หญ้า แล้วก็วัชพืชที่เราไม่ต้องการเอาออกทิ้งให้หมดนะคะ แล้วก็แบ่งพื้นที่ตามที่เราได้ออกแบบไว้ โดยเราจะใช้ปูนขาวโรยนะคะ เป็นการกำหนดจุดหรือแนวของสิ่งต่างๆในสวนนะคะ สอง เป็นการสำรวจและหาแหล่งพันไม้ที่อยู่ในสวนที่ออกแบบไว้นะคะ เราก็ต้องเลือกซื้อพันไม้ เราก็ต้องหาแหล่งพันไม้ที่อยู่ในสวนที่ออกแบบไว้นะคะ ตามร้านค้าต่างๆ โดยเราก็ต้องเลือกชนิดของต้นไม้ ขนาดแล้วก็รูปร่างตามแบบที่เรากำหนดไว้นะคะ เมื่อเราเลือกพันไม้ได้แล้ว ตามที่เราต้องการ เราก็ควรฝากไว้ที่ร้านค้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอากลับมานะคะ เราต้องมาปรับพื้นที่ดินมาเตรียมหลุมพร้อมที่จะปลูกเลยนะคะ แล้วเราจึงขนย้ายต้นไม้มา แล้วก็ต้องขนย้ายมาในวันเดียวกันเลยนะคะ ทั้งหมดเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขนส่งด้วย แล้วก็ไม่เป็นภาระในการรดน้ำต้นไม้อีกด้วยนะคะ สาม การปรับหลุมปลูกต้นไม้ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่จะปลูกต้นไม้แต่ละต้นแล้ว ให้ใช้ปูนขาวนะคะ โรยตามจุดนั้นๆ เพื่อเตรียมจุดนะคะ แล้วก็กะขนาดของหลุมนะคะ ให้มีขนาดตามชนิดของต้นไม้ แล้วก็ขุดดินออก แล้วก็ควรย่อยดินทำไมคะ ให้ละเอียดผสมกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก แล้วก็ปูนขาวอย่างละกำมือนะคะ เพื่อช่วยให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็กลบลงไปในหลุมตามเดิม เพื่อเตรียมรอปลูกต้นไม้ อ้าว เรามาดูกันบ้างว่าต้นไม้ใหญ่นั้นน่ะ เราควรจะขุดหลุมให้มีขนาดที่ใหญ่กว่าตุ้มดิน ที่หุ้มรากของต้นไม้ไว้โดยรอบเลยนะคะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ลึกกว่าขนาดตุ้มประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลบดินให้มิดโคนต้น แล้วเราก็ต้องรดน้ำให้ชุ่ม ไม่งั้นดินก็จะยุบตัวลง ถ้าดินยุบตัวลง เราก็ต้องทำไมคะ เติมดินแล้วก็รดน้ำ ทับลงไปจนกว่าดินจะไม่ยุบตัวนะคะ สี่ การวางก้อนหินก็ควรวางตั้งแต่สองก้อนขึ้นไป ถ้ากลุ่มใหญ่ก็สามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหรือสามกลุ่มย่อยได้ คือกลุ่มหนึ่งก็จัดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่สูงที่สุด แล้วก็อีกสองกลุ่มก็ทำไมคะ จัดวางให้สมดุลกับกลุ่มแรก สำหรับการวางหินสามก้อน ไม่ควรวางหินที่มีรูปร่างทำไมคะ ใกล้เคียงกันหรือเหมือนกัน เพราะมันอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ทำให้ไม่มีจุดเด่นในกลุ่มของหินนั้นๆนะคะ ห้า การปลูกไม้ยืนต้น ไม้พุ่ม แล้วก็ไม้คลุมดิน เมื่อเราเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้ว เตรียมดินลงหลุมเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่ก่อนนะคะ โดยการเอาต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะคะ ไปไว้ในใกล้ๆปากหลุม แล้วค่อยๆถอดกระถางออก แต่ถ้าเราถอดกระถางไม่ออก ก็ให้ใช้วิธีการทุบหรือการแช่น้ำ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อป้องกันการกระเทือนของรากนะคะ จากนั้นเราก็โกยดินออกจากหลุมให้ลึกเท่ากับทำไมคะ ความสูงของกระถางเลย แล้วก็วางต้นไม้ไว้ในหลุม แล้วก็กลบดินให้แน่น ให้โคนต้นไม้เนี่ยเสมอกับปากหลุมรอบๆเลย โดยรอบๆเนี่ยเราก็จะทำเป็นแอ่งรับน้ำ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยได้รับน้ำมากที่สุด เมื่อเราปลูกแล้วเราก็ควรค้ำด้วยไม้ไผ่หรือไม้สนประมาณสามอันนะคะ โดยจัดต้นไม้เนี่ยให้ตรงซะก่อน แล้วก็เสียบกิ่งไม้ลงไป ค้ำให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ต้องมัดด้วยเชือกให้แน่น เพื่ออะไรคะ อันนี้เราทำเพื่ออะไร เพื่อป้องกันการโยกคลอนของต้นไม้ เมื่อเวลามีลมพัดแรงๆ มันจะทำให้รากของของต้นไม้เนี่ยสะเทือนหรืออาจจะขาดได้นะคะ อ้าวเรามาดูการปลูกไม้พุ่มในแปลงใหญ่ที่เตรียมไว้บ้าง เราก็ควรเว้นระยะที่พอเหมาะแก่การเจริญเติบโตของไม้พุ่มชนิดนั้นๆด้วยนะคะ และนักเรียนก็ควรจะรอจนไม้เหล่านั้นเนี่ย ตั้งตัวได้จนแตกใบใหม่ออกมา แล้วเราจึงทำไมคะ ค่อยเริ่มตัดแต่งเป็นพุ่มนะคะ เรามาดูไม้การปลูกไม้คลุมดินบ้าง ไม้คลุมดินนะคะ ง่ายต่อการถอดออกจากกระถางมากเลย เพราะว่า เป็นกระถางเล็กๆ แล้วก็ไม้คลุมดินส่วนใหญ่ก็ทำไมคะ มีความทนทาน เมื่อถอดออกจากกระถางแล้ว ก็อย่าลืมเอาเศษกระดาษที่มันรองในกระถางนะออกด้วยนะคะ ถ้าภายในกระถางมีต้นไม้ มีหลายต้น ก็ทำไมคะ ให้แยกออกปลูกได้นะคะ แล้วเราก็สามารถประหยัดต้นไม้ด้วย เพราะไม้คลุมดินเนี่ยจะเจริญเติบโตได้เร็ว แล้วก็สามารถตัดแต่งได้อยู่เสมอ ไม่ให้มันทำไมคะ หนาแน่นจนเกินไป ต่อไปเรามาดูการปลูกหญ้า หน้าดินอาจจะถูกชะเป็นร่องหรือเป็นหลุม จึงควรปรับให้เรียบโดยใช้ดินกลบอัดให้แน่น หญ้านะคะ เราก็ควรเลือกให้มันทำไมคะ เหมาะสมกับ สภาพของแสง เช่น ในร่มเราควรใช้หญ้ามาเลเซีย แดดจัดให้ใช้หญ้านวลน้อย และในการสั่งหญ้าให้เหมาะสมกับขนาดพื้นที่ที่จะปลูกด้วย ต้องเผื่อขาดเผื่อเหลือสัก สิบถึงยี่สิบ ตารางเมตรด้วยนะคะ แล้วเวลาสั่งก็ควรสั่งมาส่งภายในวันเดียวกันที่จะปลูกเลยนะคะ อย่าสั่งมาก่อนหลายวัน เพราะไม่งั้นต้นหญ้าจะเหลืองแล้วทำให้ตายได้นะ เรามาดูในเรื่องของการปลูกหญ้า การปลูกหญ้าเราจะใช้ทราย ใช้ทรายรองพื้นก่อนปลูกหญ้านะคะ อาจจะใช้หนา หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร นะคะ อันนี้คือคำนวณแล้วโดยใช้ทราย หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ต่อพื้นที่ดินเนี่ย หกสิบ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็สั่งทรายให้มาส่งก่อนหญ้า หนึ่ง วัน ผสมกับปุ๋ยคอก หนึ่ง กระสอบต่อพื้นที่ หกสิบ ตารางเมตร แล้วก็ใช้ปูนขาว ใช้เพื่อลดความเป็นกรดของดิน ใช้ หนึ่ง ถุงต่อพื้นที่ หกสิบ ตารางเมตรเช่นกัน แล้วก็ใช้ปูนขาวเนี่ย ปูนขาวเนี่ยควรใช้เป็นปูนขาวฝุ่นนะคะ ไม่ใช่ปูนขาวที่ใช้ในการก่อสร้างนะคะ แล้วก็ควรเตรียมมีดสำหรับตัดหญ้าไว้ด้วย ไม้สำหรับทุบขอบหญ้าหรือลูกกลิ้งบดหญ้านะคะ ที่จะใช้ในการปลูกหญ้า เมื่อเมื่อมีหญ้าและวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วนักเรียน เราก็นำทรายไปทำไมคะ ไปเกลี่ยบนพื้นที่ที่ปลูกเลย แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยปาดให้เรียบ แล้วก็ปรับระดับ บริเวณที่เป็นหลุมเป็นบ่อให้มันทำไม สม่ำเสมอกัน แล้วก็โรยปูนขาวปุ๋ยคอก แล้วก็หญ้า ที่วางทับกันไว้ การปูอาจจะปูตามแนวใดแนวหนึ่งของสนามก็ได้ วางหญ้าให้ขอบชิดกันพอดี หรือห่างกันประมาณหนึ่งเซนติเมตร เพื่อที่จะได้ใช้ลูกกลิ้งทำไมคะ อัดลงไปทั้งสี่ด้านอีกครั้ง แต่ถ้าเราไม่มีลูกกลิ้งในการปลูกหญ้า เพื่อทำให้ขอบชิดกัน เราใช้อะไรคะ เราใช้มือทุบลงไปให้หญ้าเนี่ยชนกันสนิทกันได้นะคะ บริเวณโคนต้นไม้ก็ควรปูให้ทับโคนนะคะ แล้วก็ตัดออกเป็นรูปวงกลมเพื่อหลีกเลี่ยงการปูที่ต้องแซมหญ้าเล็กๆนะคะ แล้วก็ควรรดน้ำตามให้ชุ่มเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่เจ็ดก็คือการปูทางเท้า ทางเท้าควรปูหลังจากได้ปูหญ้าเรียบร้อยแล้ว โดยโรยปูนขาวเป็นแนวตามแบบเลยนะคะ ที่เราได้ออกแบบไว้ แล้วจึงใช้ปูวัสดุไม่ให้อยู่ใกล้กันเกินไป เรามาดูการดูแลรักษาสวนกันบ้าง การจัดสวนแล้วก็การตกแต่งอาคารสถานที่ต่างๆนะคะ แม้ว่าจะทำให้สวยงามเพียงใด แต่ถ้าขาดอะไรคะ การดูแลเอาใจใส่หรือการดูแลรักษาไม่ถูกต้อง ความสวยงามก็จะทำไม ก็ค่อยๆหมดไปนะคะ ก็จะไม่มี การออกแบบสวนจะต้องให้สะดวกต่อการเข้าไปดูแลรักษา เพื่อไม่ให้พันไม้เนี่ยเจริญเติบโตมากเกินไป หรือแห้งเหี่ยวเฉาตาย แล้วก็ยังคงสภาพความสวยงามให้ได้นานที่สุด ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาสวนให้คงสภาพ ก็ต้องใช้เงินจำนวนมากในการออกแบบจัดสวน ในปัจจุบันนะคะ นักเรียนก็จะมีอาชีพในการดูแลรักษาสวน ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถทำรายได้ให้ผู้ประกอบธุรกิจด้านนี้ค่อนข้างมากด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการดูแลรักษาสวนกันบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือการตกแต่งพันไม้ทำเพื่ออะไร เพื่อตัดแต่งกิ่งก้านที่ทำไมคะ ที่ตาย กิ่งที่อ่อนแอฉีกขาด กิ่งที่เป็นโรค กิ่งที่เจริญผิดปกติ หรือกิ่งที่แทงเข้าไปในใบพุ่มต้นออก พวกนี้ทำให้พันไม้นั้นๆน่ะมีรูปทรงตามต้องการในการตกแต่งนะคะ การตัดแต่งไม้ยืนต้นก็จะทำเพื่อ การควบคุมการเจริญเติบโต แล้วก็เพิ่มผลผลิต ในส่วนของการแต่งไม้พุ่มนั้น ก็จะทำให้ ทรงพุ่มเนี่ยโปร่ง แสงเนี่ยสว่าง แล้วก็มีลมพัดผ่านเข้าในทรงพุ่มได้สะดวก การตกแต่งพันไม้ในแต่ละครั้ง เราก็ต้องใช้เครื่องมือ เหมาะกับงาน ใช้ให้ถูกวิธี แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ก็ต้องทำไมคะ คม มีความคมมากๆ แต่ถ้าหากมีรอยแผลที่ตัด เราก็ต้องใช้ยาทาแผลให้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อของต้นไม้ด้วยนะคะ อ้าวเรามาดูเครื่องมือเครื่องใช้ในการตกแต่งก็คือ ได้แก่เลื่อยตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ซึ่งมีทั้งชนิดที่ใช้มือถือมือเดียว แล้วก็ชนิดที่ต้องใช้ทั้งสองมือช่วยกัน สอง เรามาดูการดูแลบำรุงรักษาสนามหญ้ากันบ้าง เริ่มตั้งแต่แรกเลยก็คือการปลูกจนกระทั่งหญ้าเนี่ยตั้งตัว แล้วก็เจริญเติบโตนะคะ เรามาดูกันให้น้ำก่อน ในระหว่างช่วงสัปดาห์แรกของการปลูกนะคะ นักเรียนก็ต้องให้น้ำวันละหลายๆครั้ง แล้วก็คอยดูแลไม่ให้บริเวณนั้นทำไมคะ แห้ง แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็การให้น้ำก็จะค่อยๆลดลงเหลือเพียงแค่วันละครั้งพอ การให้ปุ๋ย สนามหญ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเราก็ต้องสังเกตนะคะ หากตรวจสอบแล้วไม่ใช่เกิดจากสภาพของดินหรือโรครบกวน ก็แสดงว่าต้นหญ้าเนี่ยขาดธาตุอาหาร เราก็จำเป็นต้องให้ปุ๋ยกับสนามหญ้านะคะ เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ภายหลังที่ให้แล้วเราต้องรดน้ำตามทันทีนะคะ เพื่อไม่ให้ปุ๋ยเนี่ยตกค้างอยู่บนใบหญ้า ต่อไปเรามาดูโรคและแมลงนะคะ ก็จะเกิดน้อยมากเลย โรคต่างๆก็ได้แก่โรคราสนิม โรคใบขีดโปร่งแสง ส่วนแมลงหญ้าที่รบกวนก็คือหนอนด้วง หนอนต่างๆ รวมไปถึงมดคันไฟด้วยนะคะนักเรียน แล้วก็การใช้สารเคมีกำจัดโรคและแมลงต่างๆ ก็ควรใช้ให้ถูกต้องด้วย ต่อไปเป็นวิธีการตัดหญ้า ควรตัดออกไม่เกินหนึ่งในสามของความยาวของหญ้า ก่อนตัดโดยทั่วไปจะตัดให้เหลือความสูงประมาณหนึ่งนิ้ว ถึงสองนิ้วครึ่ง และต้องใช้เครื่องมือในการตัดหญ้าให้เหมาะสมกับงาน เรามาดูกันนะคะ วิธีการตัดหญ้า ถ้าสนามที่มีขนาดเล็ก เราก็อาจใช้กรรไกรตัดหญ้าหรือเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายหลังก็ได้นะคะ ส่วนพื้นที่ขนาดใหญ่อาจจะเลือกใช้เครื่องตัดหญ้าแบบเป็นรถเข็นที่ใช้ไฟฟ้าหรือน้ำมันสำหรับหญ้าสนามขนาดใหญ่นะคะ แต่ไม่ต้องการความประณีตมากนัก อาจจะเลือกใช้รถตัดหญ้าแบบรถเข็นแบบมีใบพัดก็ได้ ใบมีดก็จะต้องคมนะคะในการตัดหญ้า แล้วก็ไม่ทำการตัดหญ้าในขณะที่สนามหญ้านั้นมันเปียกชื้นนะคะ เพราะว่าหลังจากการตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำไมคะ ทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยของเครื่องมือก่อนเก็บไว้ใช้งานในครั้งต่อไปด้วย อย่างในรูปภาพก็จะมีกรรไกรตัดหญ้า อันนี้ใช้มือตัดนะคะ แล้วก็เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายหลังนะคะ แล้วก็เครื่องตัดหญ้าแบบรถเข็นใช้ไฟฟ้า แต่แบบนี้เราจะใช้เป็นสนามเล็กๆเท่านั้นนะคะ ต่อไป สาม การให้ปุ๋ยพันไม้ต่างๆ อันนี้ปุ๋ยพันไม้โดยทั่วไป เราก็ควรเลือกใช้ให้ถูกต้องตามชนิดของพันไม้นั้นๆด้วย รวมไปถึง ให้เหมาะสมกับระยะของการเจริญเติบโต และใส่ให้ถูกเวลา ซึ่งเวลาที่เหมาะสมในการใส่ปุ๋ยควรจะเป็นเวลาในช่วงเช้า แล้วก็ในการดูแลรักษาสวน อาจจะมีการให้ปุ๋ยทำไมคะ ทุกสัปดาห์ โดยในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะให้ในปริมาณที่ ไม่เข้มข้นมากนักนะคะนักเรียน แต่สำหรับไม้กระถางก็อาจจะใช้ปุ๋ยที่สลายตัวได้ช้า แล้วก็ให้ปุ๋ยนั้นน่ะค่อยๆสลายตัวไป เป็นประโยชน์ต่อพืชโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยครั้งก็ได้ เรามาดูในข้อที่สี่ในเรื่องของการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช เรามาดูนะคะ พืชในธรรมชาติก็จะมีศัตรูต่างๆคอยรบกวนมากมายเลย อาจจะเป็นโรคหรือแมลงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรืออาจเกิดได้ทั้งโรคและแมลงพร้อมๆกันเลย โรคที่พบนะคะอาจเกิดจากเชื้อรา แบคทีเรีย ไส้เดือนฝอย ด้วง หนอนต่างๆ แมลงปากดูด เพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อนไรแดงนะคะ พวกนี้เราจะใช้สารเคมีนะคะ ช่วยป้องกันโรคและแมลงต่างๆ ด้วย ด้วยการ ควรทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าสวนที่จัดไว้ส่วนใหญ่จะมีผู้คนทำไมคะ ต้องมาใช้ประโยชน์ แล้วก็ต้องเลือกใช้ที่มีอันตรายทำไมคะ ค่อนข้างน้อยที่สุด ก่อนจะใช้งานต้องศึกษาวิธีการใช้งาน ก่อนนำมาใช้ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง เวลาขณะที่ใช้งานเราก็ต้องทำไมคะ สวมชุดป้องกันไม่ให้สารเคมีถูกกับร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ภายหลังจากที่เราใช้งานไปแล้ว เราก็ต้องทำไมคะ ล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าชำระล้างร่างกายให้สะอาดก่อนที่จะเราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า การกำจัดวัชพืช ในระยะที่ทำการขุดหลุมนะคะนักเรียนเพื่อเตรียมปลูกต้นไม้ หรือหลังจากปรับพื้นที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ วัชพืชก็จะทำไม ก็จะงอกออกมา เราก็ควรกำจัดออกให้ได้มากที่สุดด้วยการถอนหรือการใช้กรรไกรตัดหญ้าหรือเครื่องตัดหญ้านะคะ หก ซ่อมแซมและเปลี่ยนองค์ประกอบอื่นๆก็คือ ถ้าเราพบรั้วทางเท้า เก้าอี้สนาม สิ่งต่างๆเหล่านี้ชำรุด เราควรทำไมคะ ซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ หากเสียหายจนไม่สามารถใช้งานได้ เราก็ควรทำไมคะ เปลี่ยนเป็นของใหม่เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูการดูแลทำความสะอาดโรงเรียน ในบริเวณโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารเรียน มีห้องเรียน ห้องประชุม ห้องสมุด โรงอาหาร ห้องน้ำ สนามกีฬา สวนหย่อมต่างๆนะคะ เพื่อเอาไว้ให้นักเรียนทำไมคะ ได้ทำกิจกรรม ทางการเรียนการสอน การพักผ่อนหย่อนใจในเวลาว่าง อาคารเรียนเหล่านี้ นักเรียนต้องใช้เป็นประจำเลย เมื่อเวลาผ่านไป ก็อาจจะทำให้ทำไมคะ สกปรก ไม่เป็นระเบียบ นักเรียนจึงต้องทำไมคะ ช่วยกันดูแลรักษา และทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ เพื่อให้โรงเรียนเกิดความสวยงาม ร่มรื่น น่ามาเรียนด้วย การทำความสะอาดโรงเรียน ได้แก่อะไรบ้าง ก็เช่น การทำความสะอาดห้องเรียน ทำความสะอาดระเบียงทางเดิน ทำความสะอาดสนามหญ้าสวนหย่อมห้องน้ำ แล้วก็บริเวณโรงเรียนนะคะ ความสำคัญของการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนก็คือ หนึ่ง อาคารสถานที่ในโรงเรียนจะสะอาดเรียบร้อย ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคและสัตว์พิษต่างๆนะคะ เช่นยุงลาย แมลงสาบ งู หนู ตะขาบต่างๆ สอง อาคารสถานที่ในโรงเรียน ก็คืออุปกรณ์เครื่องใช้ในโรงเรียนที่มีอายุการใช้งานยาวนาน โดยไม่ชำรุดเสียหาย เราก็ต้องช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ สาม บุคลากรในโรงเรียนนักเรียนก็ต้องมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี เพราะได้อยู่ในโรงเรียนที่สะอาด ถูกสุขลักษณะเป็นระเบียบเรียบร้อย สี่ บุคลากรในโรงเรียนเป็นยังไงคะนักเรียน เกิดความภาคภูมิใจ มีความรักความสามัคคีกัน เพราะนักเรียนได้มีส่วนร่วมช่วยกันทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสะอาด แล้วก็บรรยากาศเนี่ยเหมาะกับการเรียนรู้นะคะ ต่อไปเป็นแนวทางในการรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้การทำความสะอาดโรงเรียน เรามาดูนะคะ หนึ่ง ไม่ขีดเขียนบนโต๊ะเก้าอี้ บนพื้นและผนังห้องเรียนนะคะ สอง ไม่ทิ้งขยะในห้องเรียน สาม ไม่รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มในห้องเรียน เพราะอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยอาจจะไปหกเลอะเทอะทำให้พื้นห้องเนี่ยสกปรกได้นะคะ สี่ เราก็ต้องจัดเวรทำไมคะ ทำความสะอาดห้องเรียนเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยใช้ไม้กวาดด้ามยาวกวาดหยักย่ายด้านบนเพดาน ลบกระดาน แล้วก็เช็ดด้วยผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ ต่อไปข้อสอง การดูแลและทำความสะอาดระเบียงทางเดิน แล้วก็บริเวณพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าสวนหย่อมสระน้ำหรือห้องน้ำในบริเวณโรงเรียนต่างๆ ก็คือ หนึ่ง เราจะไม่ทิ้งขยะบนระเบียงทางเดินหรือพื้นดิน สนามหญ้าสวนหย่อมแล้วก็สระน้ำต่างๆนะคะ สอง เก็บขยะที่พบบนระเบียงทางเดินหรือสนามหญ้าต่างๆ ลงถังขยะตามประเภทของถังขยะนะคะ สาม เมื่อพบว่าประตูหน้าต่างป้ายนิเทศตามระเบียงบันไดต่างๆชำรุดเสียหายหรือสระน้ำสกปรกมีกลิ่นเหม็นเราก็ต้องทำไมคะ ควรรีบแจ้งครูอาจารย์ทันทีเพื่อที่จะได้ซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น สี่ ทำไมคะ ไม่ทิ้งขยะบริเวณโรงเรียนหรือในบริเวณโรงเรียน แต่ถ้าทิ้งต้องทิ้งให้ถูกประเภทด้วยนะคะ โดย หนึ่ง ถังขยะสีน้ำเงินคือถังขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ก็ประเภทโฟม ถุงขนม พลาสติก ประเภทที่สองก็คือถังขยะสีเหลือง ก็คือถังขยะที่สามารถทำไมคะนำกลับมาใช้ได้ก็คือกระดาษขวดน้ำ แก้วน้ำ เศษเหล็กต่างๆนะคะ สาม ถังขยะสีแดงก็คือถังขยะที่เป็นพิษ เช่นกระป๋องสี สีสเปรย์ แบตเตอรี่ ยาฆ่าแมลง แล้วก็อื่นๆที่มันเป็นพิษนะคะ สี่ ถังขยะสีเขียวก็เป็นประเภทอาหาร เศษกิ่งไม้ ใบไม้ ผัก แล้วก็ขยะต่างๆมากมายที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ห้า เราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนต่างๆ ด้วยการปัดกวาดเช็ดถูห้องเรียน ประตูหน้าต่าง โต๊ะเก้าอี้ กระดานดำ ระเบียงบันไดต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในโรงเรียนด้วย ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของในหน่วยที่หนึ่งในเรื่องของงานบ้านไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนคงจะกลับไปทบทวนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน